ภูริดา เดี๋ยวเขาไปกดอัน น้ำตาลไว้ ร้องเพลงเลยลุงไล่ร้องเพลงเลย ถ้าเทียบึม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 มา สิบสามมื้อผ่านคือน้ำตาลนี่โอ้ยสุดยอดเลยสิบสามมื้อ ได้ทรัพย์เป็นหมื่น งึดเลย ขึ้นคักขึ้นแน่ กดกระดิ่งไว้แล้ว ตั้งแต่หนึ่งปีพู้นตั่วนี่สองวันที่ผ่านมาโอ้ไลฟ์สองชั่วโมงตั่วนี้ คือได้รูปมังกรมาใส่งามคักแท้ เฮ็ดจั่งใดร้องเพลงติ แม่นร้องเพลงโลดลุง แม่นอยู่น้ำตาลน่ะ น้ำตาลน่ะหายากมันหลาย พิมพ์น้ำตาลน่ะขึ้นหลาย ขนาดว่า เจ้าของไปพิมพ์หาลางเที่ยยังต้อง ชาแนล <laughs> ชาแนลพู้นน่ะ แล้วก็ไล่ลงไป พิมพ์ผิดบ่ขึ้นให้จักเทื่อ เลยช้า อ๋อ เอามังกรนี่พิมพ์หาน้ำตาล เอ้า มันคือขึ้นน้ำตาลสวนภูริดาอยู่ เราไลฟ์นี่หึ มันขึ้นน้ำตาลสวนภูริดาเดะลุงเดช มันคือบ่ขึ้นน้ำตาล Channel หรือว่า ใส่ น้ำตาล <coughs> หนูนาเฮ็ดให้ ร้องเพลงหั้นแหล้วลุง ที่แรก อั่น พิมพ์น้ำตาลสวนภูริดาบ่เห็นเลย อืม ต้องน้ำตาล Channel ที่แรกอะไลฟ์ร้องเพลงว่าสิร้องเพลงเล่นเล่นน้ำตาลน่ะ ขึ้นไลฟ์แล้วก็ร้องเพลง เปิดเพลง เปิดดนตรีใส่เลยเดะ ว่าสิร้องเล่นเล่น บาดนี้ มันเป็นแสงไฟแหม บ่แจ้งแบบนี้เดะ มันเป็นแสงไฟพอ อั่น เห็นแสงมัน มันคล้ายคล้ายอิหยัง ลึกลับ <chuckles> จักอย่างน่ะ คนก็สิอยากเข้ามาเบิ่งแม่นบ่ อูเป๋แต่ล่างเรือนเนี่ย บัดนี้มันมีแสงไฟหลอดเดียวเนี่ยส่องใส่ อั่น โทรศัพท์อยู่ไกลไกลเนี่ย มันคือคล้ายคลุมภูเบิ่งบ่ชัดน่ะ คนก็สิอยากเข้ามาเบิ่ง บาดนี้ตกใจคนเข้ามาร้อยสอง ฮึ ฮึ อิหยังนี่ อิหยังนี่ ว่าซั้นว่า ตกใจเนาะ บ่รู้ว่าแม่นเป็นอิหยัง บ่เคยได้จักเที่ยแหม สามร้อยสี่ร้อยขึ้นมา ป๊าด คราวเดียวเลย บาดนี้ก็ไลฟ์หมดมื้อหมดค่ำซั้นแหล้ว บาดเนี่ยได้แล้วอะ ก็มาหมดมื้อเดะลุง มาไลฟ์มื้อหนึ่งเนี่ย ตอนช่วงที่เฮ็ดน้ำตาลเนี่ยสิ สิบ่ได้ไปไสเลย ตั้งเฮ็ดเอาเลย บ่ บ่เว้นบ้านหมู่ ตั้งเฮ็ดเอาเลย เพราะว่า ไปก็ไป ไปอีกเครื่องหนึ่ง แต่ว่าอีกเครื่องนี่ต้อง ต้องไลฟ์ ไลฟ์ลงสองชั่วโมงสามชั่วโมง มีตลอดเลย ร้อยสองร้อยฮอดห้าร้อยฮอดหกร้อย มีตลอดแต่บ่ถึงพัน ปะ ลงเถาะลุง ได้จักนาทีแล้วน้อ โอ๊ย ยี่สิบ ตัดไฮไลต์